มาแล้วโดนป่าแล้ว มา โดนโดนโดนน้องบีไหมโดนป่าแก้มอีกแล้ว คันนี้เลยคันนี้เลยโอ้โอ้ มีน้ำมาเป็นสายยางเลย เออ โอ้โดนแล้วโดนโอ้ดูน้ำตกเลยอะกลายเป็นน้ำตกไปแล้ว โอ้ โอเคโอเคโอ้ไปต่อเลยครับ ไปกันต่อโอ้ Blink Bright แบบสู้ไม่ได้เลยอะ เอ้าสู้ได้ ตอนนี้สู้ได้แล้ว สู้ได้แล้ว โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ทุกคน รถติดไหม
รถดับ
ไม่ดับรถมันยังติดอยู่ ดับไหมรถดับไหม ไม่ดับหรอกเอ้ยรถดับเหรอ รถดับเหรอ โอ้รถดับครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องช่วยกันเข็น โอ้ตอนนี้รถดับแล้วครับ เอาครับเอาครับเชิญเข็นนะครับ ทุกคนรถตุ๊กๆของเราดับ เราจะกลับบ้านไม่ได้ เอาแล้ว